จะมี 5 ข้อสำคัญที่เป็นหัวใจหลักในการที่เราจะวางแผนเพื่อคว้ากำไรให้กับชีวิตของเราในปีถัดไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยเราไม่รู้เราจะตั้งหลักยังไง เรายังไม่รู้เลยว่าปีถัดไปเราจะต้องเจอกับเรื่องอะไร เรายังไม่รู้เลยว่าแล้วปีถัดไปเราต้องเตรียมแผนยังไง แต่ว่าปีนี้เนี่ย5ข้อจากคลิปที่แล้วเราฟาวนะ แต่ในทุกครั้งที่เราฟาวเนี่ยถ้าเรามีไฮไลท์ในการคิดเนี่ยเราตั้งหลักทันเสมอครับลองย้อนกลับไปคิดก่อนหน้านี้ เพื่อเอา 5 ข้อที่เป็นไฮไลท์สำคัญให้ได้ก่อนว่าเราต้องตั้งหลักคิดตรงจุดไหน ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงคนที่โอเคทำ5ข้อจากคลิปก่อนหน้านี้ได้แล้วเนี่ยแล้วมาตั้งหลักคิดเนี่ยเราเริ่มเลย เราจะมี planner ทุกท่านถ้าใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านถนัดนะครับจะเป็นมือถือโน้ตบุ๊ก gadget หรืออะไรก็ตาม แต่ท่านที่ไม่ถนัด สมุดดินสอ สมุดปากกา หรือกระดาษดินสอกระดาษปากกาท่านเอามาเลย แล้วท่านทำตาม 5 ข้อในคลิปก่อนหน้านี้ ทีนี้เมื่อทำแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านตอนนี้เราพูดกันถึงคนที่ทำ5ข้อจากคลิปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้พอทำมาแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มตั้งหลักวางอะไรบ้าง 1วางสิ่งที่เราต้องการในปีหน้าที่กำลังจะมาถึง ซึ่งตอนนี้ทุกท่านอายุเท่าไหร่นี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่อย่างผมนี่คือปีหน้าเนี่ยผม57 ปีหน้าผม57นะ ทีนี้เนี่ยผมต้องการอะไรจากตัวเองในวัย57 ผมก็ต้องวางแผนของผมเช่นกัน อย่างผมบอกกับทุกท่านตรงนี้ผมก็ต้องวางแผนตัวเองนะครับว่าปีหน้าผมต้องการอะไร ซึ่งผมเริ่มแล้วเริ่มคิดจาก 5 ข้อไฮไลท์สำคัญจากคลิปก่อนหน้านี้ ใครอยากที่จะวางแผนได้เหมือนกันกับผม ย้อนไปฟังคลิปก่อนหน้านี้เพื่อเอา 5 ข้อที่ผมนับ 1 2 3 4 5 ไฮไลท์สำคัญเอาตรงจุดนั้นมา แล้วก็เขียนจดไว้ในกระดาษก่อน แล้วเรามาวางแผนตรงจุดนี้ด้วยกัน ทีนี้เมื่อเราได้ 5 ข้อสำคัญมาแล้วเนี่ยเราทบทวนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราตั้งเลยครับวัตถุประสงค์จุดประสงค์ว่าปีหน้าเราต้องการอะไร ปีหน้าเราอยากได้อะไร ปีหน้าเราอยากให้ชีวิตเราหันไปในทิศทางไหน ปีหน้าเราอยากให้ชีวิตเรา success สมบูรณ์ขนาดไหนประสบความสำเร็จขนาดไหน ปีหน้าเราอยากจะก้าวผ่านความล้มเหลวที่เราเจออยู่ในปีนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไร การงานชีวิตความสัมพันธ์ เรื่องราวรอบตัว หรือเรื่องราวเล็กน้อยหรือจนกระทั่งใหญ่โตจนกระทั่งกระทบกระเทือนความรู้สึก เราสามารถที่จะตั้งหลักได้ เพียงแค่เราวางแผนตรงนี้ โดยรู้จัก 5 ข้อหัวใจไฮไลท์ในคลิปก่อนหน้านี้ ทีนี้เมื่อเราวางแผนตรงนี้เราได้อะไร เราได้แนวทางครับ เราได้ guideline ครับ เราได้สิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเราเดินต่อแล้วไปต่อครับ เราได้สิ่งที่ทำให้ชีวิตเรารู้ว่าวันนี้เราทำเพื่ออะไร วันนี้เราอยู่เพื่ออะไร แล้ววันนี้เราจะอยู่เพื่อปีหน้าที่ดีกว่าปีนี้อย่างไร ดังนั้นเวลาอีกไม่กี่วันก่อนที่จะถึง 31 ธันวากำลังจะเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ เทศกาลคริสต์มาสคือเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งความอบอุ่น ก่อนที่เราจะให้ความสุขใครรอบตัวเรา อย่าลืมให้ความสุขตัวเอง ให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตเรา ให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตตัวเอง แล้วเราหยิบความรัก ความสุขและความอบอุ่นที่มากมายในตัวของเรา ให้กับคนรอบตัวเรา ที่รักเราแล้วเรารักเขา และเขาดีกับเรา และเราดีกับเขา ขยายออกไปให้เป็นเรดาร์วงกระจาย แล้วความสุขนั้นจะทำงานแบบไม่มีที่สิ้นสุด ทำงานแบบ unlimit ทำงานแบบไม่รู้จักคำว่าหยุด ความสุขนั้นจะอบอุ่นจนกระทั่งผู้รับสัมผัสได้ ว่าเราให้เขาจากหัวใจที่แท้จริง มาตั้งหลักเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกสิ่งที่ผมทำได้ คุณทำได้แน่นอน และเผลอๆหลายท่านนะครับทำได้ดีกว่าที่ผมทำได้ เริ่มต้นทบทวนก่อนที่จะสิ้นปีไปด้วยกัน วางแผนไปด้วยกัน เขียนวัตถุประสงค์วางแผนเพื่อคว้ากำไรชีวิตในปีถัดไปไปด้วยกัน ติดขัดตรงไหน คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามาที่หลังไมค์กดใจ save บันทึกไว้กันลืม repost ให้ด้วยจะขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในโอกาสถัดไปนะครับ See you.